เอาไปเอง นะครับ นี่แหละครับ ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกเรื่องในสังคมต้องใช้ดุลพินิจ ดุลพินิจส่วนตัวแต่ละคนเป็นเป็นปัจเจกชนไปแล้ว ร้อยพ่อพันแม่ร้อยความคิด พันความคิด ร้อยความเชื่อพันความเชื่อเราควบคุมคนในสังคมไม่ได้ ทำไมจึงอยากให้สังคมเป็นแต่คนดีครับ ทำไมถึงอยากให้สังคมมีแต่คนดีมากกว่าคนไม่ดีนี่แหละครับ มันเป็นเพราะแบบนี้ครับ นะฮะ ถ้าคนไม่ดีมากกว่าคนดีก็ฉิบหอยเลยครับสังคมจะฉิบหอยไม่นานเลย ถ้าคนดีมากกว่าคนไม่ดีสังคมก็จะมีความเจริญ ความว่าเจริญเนี่ยเจริญทางจิตใจมาก่อนนะครับ เจริญทางจิตใจมาก่อนวัตถุ ยิ่งดีใหญ่ แต่ถ้าผสมประสานกันเองมันก็จะนำไปการยึดวัตถุ ยึดวัตถุถ้าคนไม่ดีเป็นไงครับก็ขโมยขโจร ก็อิจฉาริษยากันไงครับเพราะคนไม่ดี มีมีมากขึ้น การเจริญวัตถุกลับกลายเป็นว่า นั่นคือการโลภ โกรธหลง แต่ถ้าคนดีมากกว่า มากกว่าคนไม่ดีครับการเจริญจะค่อยไปทางจิตใจก่อน จิตใจสงบ สังคมก็สงบ คนส่วนใหญ่จิตใจสงบสังคมก็สงบ ส่วนการเจริญทางวัตถุนั้นมันมาจากมันจะมาด้วยราคะ ก็บริหารราคะให้พอประมาณให้พองาม ราคะ โทษ ราคะ โทษมากอ่าโทษโทษน้อยคลายช้า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่มีราคะในหลายเรื่องคืออยากได้บ้าง ก็ไม่มีบริ ก็คงไม่มีบริษัทเอกชน ที่เขาอยากได้กำไร พออยากได้กำไรในแต่ละ โรง อุตสาหกรรมแต่ละประเภทที่คนอยากได้กำไรเขาก็กระโจนมาทำบริษัทใช่ไหมครับ บริษัทเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด คนก็มีงานทำ คนมีงานทำสังคมก็อยู่ดีมีสุขอีกเพราะคนต้องอุปโภคบริโภคต้องมีเงิน นั่นคือบริหารราคะอย่างถูกต้อง มันก็จะมีคุณธรรมจริยธรรมกำหนด ครอบงำ ธุรกิจใดๆก็ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในนั้น เห็นไหมครับ ราคะบริหารดีมันก็มีประโยชน์ คนมีนั่นมีนี่ก็มาจากความอยากได้แต่การอยากได้นี้มีคุณธรรมกำหนดครับ หมายความยังไงครับ เออเราอยากได้อันนั้นนะมีความจำเป็นเออเรายังไม่มีเงิน ไม่ใช่อยากได้ไม่มีเงินอ้าวไปขโมยละ ไปขโมยเงินไปโกงเงินไปคอร์รัปชันทุกอย่างไปทำขายยาเสพติด ไปทำธุรกิจที่มันเลวร้าย เพื่ออะไรครับอยากได้เงินเอาเงินไปไหนครับเอาเงินไปใช้จ่ายนี่คือความชั่ว แต่ถ้าเราอยากได้เราก็ขยันขันแข็งเหมือนเหมือนลุงพลอยากได้ขยันขันแข็งขายปิ้งไก่ขายนั่นขายนี่เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว อยากได้เงินเหมือนกันครับ แต่ ประกอบสัมมาอาชีพสัมมาอาชีวะแทน นะครับ ไม่ใช่มานั่งอิจฉาเขาอยู่ มานั่งทำคอนเทนต์อิจฉาเขาอยู่อ้าวทำไมคุณไม่สร้างธุรกิจของคุณ ทำไมคุณไม่สร้างธุรกิจคุณทำได้ไหมธุรกิจ คุณมี เอฟ ซี คุณเยอะเนี่ยสองสามแสนเนี่ยสองแสนเนี่ยคุณทำแบบลุงพลสิ คุณทำอะไรก็ได้ครับ คุณกล้าไหมล่ะ คุณกล้าไหมคุณลุกขึ้นมาคุณไม่ต้องมานั่งอิจฉา ไม่ต้องเห็นรถ ลุงพลใหญ่กว่า ไม่ต้องเห็น บ้านสวยกว่าไม่ต้องเห็น มีรายได้หลายทางมากกว่าลุงพลมีรายได้เพราะเขา เก่งฉลาด เขาผ่านความ ทำงานทุกอย่างเขาทำมาหมดแล้วเขามีระเบียบความคิด เขามีความคิดก้าวหน้าในการทำมาหาชีพเพราะเขามีลูกไงครับ เขามีลูกต้องรับผิดชอบไงครับ บางคนไม่เคยมีลูกไม่มีลูกมันก็คิดต่อไม่ได้ คิดต่อไม่ได้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จแต่ลุงพลทำอะไรไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับการทำไม่สำเร็จ ต้องสู้ครับคุณไปดู คนที่รวยๆในประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยทำอะไรสำเร็จตั้งแต่แรกครับ ล้มล้มลุกคลุกคลาน ใจสู้เท่านั้นครับ ลุงพลผ่านการใจสู้ล้มลุกคลุกคลานถูกเอารัดเอาเปรียบเจอคนที่ไม่ดีมาหาประโยชน์กับเขาเยอะแยะครับ แต่ลุงพลไม่ง้อ ไม่ท้อ ไม่จมปักจมทุกข์อยู่กับเรื่องต่างๆลุงพลกับมองใหม่ลุกใหม่เดินใหม่ ทำอันนี้ผิดพลาดก็ต้องทำมันใหม่ แล้วคุณจะมา อิจฉาริษยาลุงพลทำแมวน้ำอะไรครับ คุณจะมาอิจฉาริษยาลุงพลทำแมวน้ำอะไรถูกต้องไหมครับ นะครับ เพราะว่าอะไรอ่ะ คุณทำได้คุณมีสองมือ คุณอายุน้อยคุณมีอนาคต มีแต่คนเอาใจช่วยคุณมีแต่คนเอาใจใส่คุณคุณพูดอะไรมาไม่มีใครโต้แย้ง จนป่านเนี้ยลุงพลโดนขนาดหนักไม่มีใคร มาช่วยลุงพลเลย ไม่มีใครบอกว่าให้หยุดให้หยุด ไม่มีใครอะไรเลย มันก็ทำให้เห็นว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่บอกหรอกครับว่าผมไม่เคยคิดหรอกว่าพากันอิจฉาลุงพลทั้งหมดผมไม่เคยคิด และผมยังไม่เคยได้ยินใครพูด เพราะว่าแต่ให้เห็นนะครับว่ามันมีคนพยายามทำให้ คนกันเองแตกแยกกันเองทำให้คนกันเองเกลียดชังกันเองทำให้คนกันเอง มองหน้ากันไม่ติด ทำให้คนกันเอง ทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้คนกันเองไม่ไว้ใจกัน ใครเป็นคนเริ่มครับ ดังนั้น เมื่อทุกคนอยู่ในมุมเดียวกันเช่นทุกคนก็มีโอ้มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นหมื่นเนี่ยคุณเปิดบริษัทได้เลยครับคุณจะแข่งกับลุงพลก็ได้ครับ เปิดบริษัทเลย หนูนาสกินไปเลยครับหนูนาสกิน ถ้าคุณจะมาความสวยความงามนะ นะครับ ถ้าคุณไม่ความสวยความงามคุณก็ ทำธุรกิจหนูนาส่งออกก็ได้ครับ หนูนา โภชนา หนูนาโภชนาก็ได้ครับ ครัวหนูนาก็ได้ครับ ส่งอาหาร หนูนาแห้งออกไปตะไปทั่วโลกได้ครับ หนูนาคั่วพริก ส่ง เขาเรียกอะไรน่ะ แฟรนไชส์ก็ได้ครับแฟรนไชส์เลี้ยงหนูก็ได้ครับ คุณทำได้เยอะแยะ ลองทำให้ลุงพลอิจฉาคุณสิครับ คุณลองทำให้ลุงพลอิจฉาคุณสิ ผมเชื่อว่าลุงพลไม่เคยอิจฉาใครครับ คุณมีศักยภาพแล้วนะครับคุณมีคนติดตามสองแสนกว่าแล้ว คุณมีศักยภาพอยู่ในมือแล้วครับอย่ามานั่งอิจฉาเลยครับ ลุงพลไม่เคยขุด คุณ ขุดเรื่องของคุณมาประจานหรอกครับ ที่ผ่านมาลุงพลแค่ เขาเรียกว่าชี้แจงแถลงไข เป็นไปตามอารมณ์แต่ลุงลุงพลทำทำลักษณะการถามนะครับเช่นใช่หรือไม่ จริงไหม นี่ไม่ใช่การด่านะครับ เป็นการตั้งข้อ ถามเพราะว่าเวลาลุงพลตั้งข้อตั้งคำถามออกไปพวกเราไม่รู้คนฟังไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ แต่คนจะเข้าใจคือบางคนเพราะว่าลุงพลไม่ได้บอกว่าคุณเลวอย่างนั้นอย่างนี้ลุงพลเชิงคำถาม ให้คนเข้าใจคิดเอาเอง ลุงพลยังมียับยั้งตรงนี้อยู่ นะครับ อ่าลุงมีแต่ให้ครับ วัดกันง่ายๆครับ วัดกันง่ายๆตั้งแต่มีเรื่องตั้งแต่รู้เรื่องมาเนี่ย คุณเคยเห็นใครทำเพื่อการกุศลคุณเคยเห็นใคร มีจิตอาสา คุณเคยเห็นไหมครับ คุณเคยเห็นใครมีจิตอาสาทำเพื่อสังคมไหมครับตั้งแต่มารู้ครอบครัวนี้คุณเคยเห็นใครทำแบบลุงพลบ้างครับ อ๋อส่งโอ่งก็ได้เนาะส่งโอ่งส่งโอ่งไปทุกจังหวัดก็ได้ครับ โอ่งนี้เท่านั้นที่ ที่อบแล้วอร่อยประมาณนี้ คือมันทำธุรกิจได้หลายอย่างครับ ผลิตอาหารหนูก็ได้ครับ ส่งออกคนเลี้ยงหนูก็มี นะครับ นำขี้หนูไป นำขี้หนู ก็พูดว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นยอด แล้วเอาไปเอาขี้หนูไปถมที่อะไรก็ได้ครับเป็นธุรกิจเยอะแยะครับ นะฮะ ไม่ควรจะท้อครับไม่ควรจะท้อ ถูกไหมครับ นะครับขอบคุณนะครับทาง เอฟ ซี ของช่อง อ๋อพิรชัดแฟมิลี่นะครับน่ารักมากนะครับก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับยี่สิบห้าท่านขอบคุณมากครับ นะครับจะฟังทางนี้ทางนี้ก็ นะก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับ อืมมันทำธุรกิจได้เยอะครับ อยู่ที่หัวครับ ลุงพลจบม หกครับ แต่ประสบการณ์ลุงพลประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะ เยอะมาจากอะไรครับเยอะมาจากการต่อสู้ชีวิตครับ มันแตกต่างกันตรงนี้แหละครับคือลุงพลเนี่ย มีประสบการณ์ในการสร้างฐานะ สร้างครอบครัว มีประสบการณ์ในการต่อสู้ชีวิต เรียกว่า ผ่านเรื่องผิดหวังอะไรมามากมาย นะครับ นี่แหละครับ ดังนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ลุงพลได้พบโอกาสลุงพลสามารถสร้าง อะไรของเขาขึ้นมาได้เลย ลุงพลมีทุน ลุงพลมีโอกาส ลุงพลเนี่ย ถ้าเป็นการวิเคราะห์สวอตเนี่ย ลุงพลเป็นคนดูสภาพแวดล้อมได้ดีมากครับ ลุงพลเห็นโอกาสมีนะครับ เห็นโอกาสมาแค่นั้นแหละครับ ลุงพลจับ จับโอกาสนั้นไว้เลยครับ จับโอกาสนั้นไว้เลย จุดแข็งเริ่มมีครับลุงพล สวอตครับ เอส ดับเบิลยู โอ ที เนี่ยฮะ จุดแข็ง จุดแข็งจุดอ่อนลุงพลก่อนนั้นคืออาจจะอยู่ในสถา- สถานะอัตคัดขัดสน พออยู่พอกิน มองไกลไม่ได้ มองใหญ่ไม่ได้ ก็พอจะสร้างฐานะให้ลูกเมียอยู่ดีกินดี เมื่อพัฒนาจุดแข็งขึ้นมาเป็นคน มีเงินมีทองเป็นก้อนเป็นอะไรปุ๊บ ลุงพลคว้าโอกาสนั้นเลยครับ นี่คือคนที่ผ่านการต่อสู้ชีวิตมาจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคนไม่เคยผ่านการต่อสู้แบบปากกัดตีนถีบแบบลุงพลเนี่ย เขาไม่เห็นโอกาสเขาหรอกครับ นะครับ โอกาสเขาจึงมีสิทธิ์ล้มเหลวได้มากกว่าลุงพลนะครับ จะอิจฉากันทำไม คุณจะขุดลุงพลมาเพื่ออะไรครับ ทำไมคุณไม่ขุดลุงพลตั้งแต่ชาติที่แล้วครับ ผมอยากให้วันหนึ่งคุณพูดว่าเมื่อชาติที่แล้วลุงพลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคุณเจ๋งจริงคุณเอามาพูดเลยครับ มันจะได้เป็นคอนเทนต์อีกยาว โอ้ เมื่อหนึ่งชาติที่แล้วลุงพลได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่นะ อ้าว วันต่อไปชาติถัดไปถัดไป โอ้ย จะมีคนดูคุณเป็นแสนนะครับ เล่นเป็นชาติชาติไปเลย ถ้าขุดระหว่างอยู่ด้วยกันได้หมดแล้วอะ คุณเล่นเป็นชาติที่แล้วเลยครับ พูดถึงลุงพลชาติที่แล้วอะ ชาติถัดไปถัดไปถัดไปเลยครับ ปีหน้าคุณจะได้มีคอนเทนต์คนดู โอ้โห เป็นหมอดูไปเลยครับ รู้เกียรติลุงพลจนเป็นชาติชาติ เพราะลุงพลมาอยู่กับครอบครัวคุณเนี่ย อยู่ไม่รู้กี่ปีนะ ไม่รู้กี่ปี สวัสดีครับนะครับ ทุกท่านนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ สวัสดีครับ คุณสุนันทานะ แอดรุดดี้ แอดนางฟ้านะครับ ซาตานนะครับ คุณอายาบายสตอรี่ก็มานะครับ คุณ ที ดับเบิลยู แซด ก็มานะครับ คุณนบนบนบ นพพลใช่ไหมนพมนนพมนนะฮะ นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยสะกดผิดขออภัยนะครับขอบคุณมากครับ ก็ขอบคุณทั้งช่อง Family ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ พอดีทางนั้นไม่เห็นข้อข้อความขึ้น <laughs> ผมก็เลยไม่ได้อ่านนะครับ นะฮะ ดังนั้นตอนนี้นะผมก็บอกว่า อ๋อแปดยังไม่หนึ่งทุ่มนะครับ เมื่อทุกคนรู้ว่าลุงพลไม่ผิดนี่แหละครับคุณจะให้ลุงพลไป อารมณ์โมโหคุณทำได้อย่างเดียวครับคุณต้อง ยั่วให้ลุงพลโมโหครับ คุณต้องเล่นให้ลุงพลอยู่ไม่ได้เพราะโมโหโกธา คุณทำได้แค่นั้นครับ คุณทำได้แค่นั้น นอกนั้นคุณทำไม่ได้ครับ อย่าลืมนะครับ คนไม่ผิดคือไม่ผิดครับผมเชื่อว่าคนไม่ผิด คือไม่ผิด ส่วนระบบการต่อสู้ผมบอกไปแล้วครับในโลกนี้มันมีการ ถูกตัดสินผิดได้ครับ แต่ถัดมาก็มีการตัดสินตามมาก็คือยกฟ้องในที่สุด บางคนติดคุกแล้วจู่ๆมาไอ้คนร้ายถูกจับครับเมื่อคนร้ายถูกจับปุ๊บเป็นไงครับ คนที่ถูกตัดสินว่าผิดก็จะหลุดโดยอัตโนมัติ โดยธรรมชาติเพราะว่า แน่ใจแล้วว่าคนที่จับใหม่เนี่ย สารภาพว่าตัวเองเป็นคนทำหรือมีเหตุให้รู้ว่าทำ คนที่ติดคุกอยู่ก็รอดครับแล้ว มาเรียกร้องความเสียหายจากใครก็ไม่ได้ครับ ไหนใครเคยเห็นข่าวแบบนี้ครับขอให้กดหนึ่งครับ ขอให้กดหนึ่งฮะ จะช้าจะนานไม่เป็นไรครับ จะช้าจะนานไม่เป็นไรถ้าคุณถูกตัดสินว่าผิดจะช้าจะนานก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะการตัดสินนั้นเป็นไปตามหลักฐานนะครับผมก็บอกแล้วว่าบางครั้งคนไม่ได้กระทำก็ไม่รู้จะ หาหลักฐานอะไรมาบอกว่าเขาไม่ได้กระทำครับนี่คือจุดอ่อนของระบบกล่าวหา ดังนั้นผมบอกว่าคนไม่ผิดก็คือไม่ผิดครับ แต่ถ้าใครรู้ว่าลุงพลไม่ผิดแล้วร่วมกันทำเนี่ย นรก รอท่านแน่นอนครับ ท่านกำลังอยู่ด้วยความทุกข์นะครับ แม้นคุณจะสามารถชนะในเกมนะฮะ แต่ตัวจริงคุณจะทุกข์อยู่เพราะว่าคุณกำลังช่วยกันเก็บงำความผิดนี้ อยู่ต่อไปแล้วคุณจะมีความสุขได้ยังไง คุณก็กลัวว่าความจริงจะเกิดขึ้นต่อให้เรียบร้อยผ่านมาคุณก็ยังพากันเก็บความ ความจริงไว้อยู่แต่คุณจะทุกข์เพราะว่า อาจจะมีการตัดตอนในต่อมาแบบเงียบๆก็ได้ นะครับมันเป็นบาปของใครของมันนะฮะ นะแบบนี้นะฮะ นะครับ โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ <coughs> นะครับก็น่าจะ เตรียมตัวกันนะครับเพราะหลายคนก็อาจจะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะครับ นะส่วนใครเป็น เอฟ ซี ใครก็กระจายไปอยู่ในจุดนั้นได้ครับนะครับเพราะว่าผมจะพูดกับ เอฟ ซี ลุงพลนะ <laughs> ผมยังไม่กล้ามี เอฟ ซี ตัวเองนะครับแต่ถ้าท่านมีมี น้ำใจที่พอผมขึ้นมาก็สละเวลามานี่ก็งดงามมากพระรามเก้าเลยนะครับ โอเคครับช่วงท้ายนี้นะครับเพราะว่าขึ้นมาได้ชั่วโมงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ผมอยากสนับสนุนทุกท่านนะครับที่อยากเป็น ยูทูบเบอร์ คนที่ยังเป็นช้างเผือกยังมีมากครับข้อมูลเขาเป๊ะอยู่แล้วครับเหลือโอกาสครับทำไมคุณจะไม่ให้โอกาสเขาครับ เอเชียสยามชาแนลนะครับ นะครับ ไอยาบายสตอรี่นะครับนะครับ แล้วก็ นะครับ อ้าวลืมแล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ นะครับเดี๋ยวนึกได้ก็จะบอกอีกทีนะครับก็คือทีม ยูทูบเบอร์ ฝั่งเจ็ดประจันบานทั้งหมดนั่นแหละครับ นะครับ สามารถเป็นกำลังใจให้เขาได้ครับแล้วก็คนมาดูพวกเรานะนะครับก็สามารถ ที่ขึ้นคำว่า Channel Channel นะครับเป็นกำลังใจให้ได้เลยครับ ใครกดผมผมจะไปตามกด ติดตามทุกท่านเลยนะครับนะครับอ่าคนหนึ่งหรือไทย Channel นะครับ มดงานกลุ่มนี้ครับ เขาสามารถ present ข้อมูลเนี่ยเหมือนคนที่มี subscribe เป็นแสนครับ พูดจา ฉะฉานข้อมูลแม่นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับนะครับ สำหรับ YouTube แอดมินช่องผมนะครับก็จะมี นะ แอดโอ๊ตเชียงใหม่นะครับท่านกดหรือยังครับนะครับ นางฟ้าซาตานท่านกดหรือยังครับให้กำลังใจกันเนาะ คุณรุดดี้ เอ็ม พี Channel ท่านกดหรือยังครับนะครับ นะครับคุณลูกยาง Channel ท่านกดหรือยังครับ นะครับ คุณ ภูผา Channel ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามีท่านมาฝากไว้ว่าเป็นพวกเราเองผมอยากจะเอ่ยชื่อ ทุกท่านทุกช่องแต่ว่าผมไม่รู้นะครับแต่ไปเจอช่องไหนก็เชื่อว่าช่องนั้นก็จะโปรโมทให้นะครับนะครับ แล้วก็จะมีช่างแม่ง Channel นะครับอันนี้เป็นแนวคอลัมน์นะครับ ติดสลตีนะครับนะครับ แล้วก็จะมี แอดลำน้ำสงคราม Channel อีกท่านหนึ่งนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ นะครับท่าน นะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนกันเองนี่แหละครับยังมีการต่อสู้อีกยาวนานครับเราต้องการคนที่จะมาพูดแทนลุงพล มาพูดให้พวกเราฟังอีกมากมายครับ นี่แหละครับความภูมิใจที่พวกเราอยาก เสนอความจริงแล้วก็อยาก พูดในมุมมองที่มีการบิดเบือนพูดมุมมองในการ เหมือนว่า ช่องความจริงมันมาช่องนี้ แต่บางอย่างคนตรงข้ามเขาพยายามดึงเราไปช่องนี้ ช่องหมายความว่าช่องความถูกและความผิดนะครับ นะครับลุงพลเชื่อว่าโดยหลักแล้วเขาไม่ใช่แน่นอน เราจะทำอย่างไรให้คนไม่ใช่ รอดปลอดภัยล่ะ นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ถ้าประโยชน์แค่ YouTube ก็เล็กๆน้อยๆครับ นะครับมันไม่พอกินพอยาไส้ แต่ว่าถ้าเขาทำให้เราก็อยู่ในรูปแบบระบบของเขา นะครับ ทำพอประมาณนะครับเราไม่ได้มุ่งหวังตรงนั้นทุกคนก็มีอาชีพของตัวเองอยู่เดิมแล้วแค่นั้นเองครับ เราไม่ได้เอาเป็นเอาตายในการทำเรื่องนี้ นะครับแต่เราก็อยากมาพูดอยู่ข้างลุงพลแค่นั้นเองครับ เพราะเรามั่นใจว่าเฮ้ยจะให้คนผิด ไปมีความผิดได้ยังไง ถ้าที่สุดแล้วมันเป็นอย่างนั้นผมก็มีทางทางย่อยให้ไม่ต้องเสียใจครับคนไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิดครับ มันมีการซาของเรื่องได้มันมีการซาของเรื่องได้มันตามเรื่องได้ ถ้าคนผิดยังไงก็ผิดคนไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิด ต่อให้มันถึงที่สุดยังก็มีต่อได้ครับ นะครับขอบคุณมากครับแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณ member ที่น่ารักทุกท่านแล้วก็ FC ลุงพลทุกท่านนะครับทั้งสองช่องนะครับ นะครับ มันก็ยังเป็นวันที่ยี่สิบเก้าอยู่เนาะนะครับ เราก็จะ อวยพรด้วยคำดีๆกันอย่างนี้กับ FC ลุงพลทุกท่านนะครับบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้ากระทำดีแล้วด้วยกายวาจาใจอันเป็นส่วนแห่งบุญทั้งหลายนะครับ ขอส่วนบุญนั้นนะครับ ไปร่วมกับบุญของท่านที่ทำดีแล้วด้วยกายวาจาใจ ให้มันสนับสนุนกัน ให้ทุกคนได้รับผลดีๆทางกายวาจาใจตลอด ส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีหน้ามกรา อาจจะมีอะไรดีๆ ปั้งๆขึ้นมาก็ได้ครับ อาจจะทำให้ลุงพลได้รับข่าวดีๆแบบรุนแรงก็ได้ครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับก็ติดตามท่านต่อไป ทุ่มหนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ บอลไทยนัดแรกนะครับคู่ชิงระหว่าง ไทยแลนด์กับอินโดนีเซียนะครับผมนะครับดังนั้นวันนี้สวัสดีครับ ทั้งสองช่องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับ